สวัสดีจ้ะเพื่อน เปิดตัวมาด้วยความแบบป่วงๆกับชีวิตเนาะ คือตอนนี้ก็คือเนี่ย ตั้งใจจะมาหาซื้อดอกไม้ให้แม่ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเยี่ยมบ้านที่ญี่ปุ่น แต่ว่าอะไรรู้ไหมนี่จ้าคือเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่แค่เนี่ย คือลืมหยิบกระเป๋าออกมาจากบ้าน กระเป๋าเงินน่ะ โอ้ยชีวิต ป่วงเนาะ แล้วฝนก็ตกดูดิแบบเฉอะแฉะมากเลยเท้าน้องโม่ตอนนี้ นี่จะให้ดู มันเปียกมันยมไปหมดเพื่อนดูดิ ป่วงมากเลยกับชีวิต ก็คือตอนนี้ก็คือแอบหิวนิดๆแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร อยากจะมาซื้อแบบ ดอกไม้ให้แม่ เอาไปต้อนรับชีเนาะพรุ่งนี้ ชีจะได้ happy แบบว่าเห็นลูกสาวพร้อมดอกไม้มายืนต้อนรับชี แล้วก็จะแบบกะจะซื้อผลไม้นิดๆหน่อยๆแบบว่าเผื่อชีหิวข้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าเงินมันจะพอไหมเนี่ย แล้วตอนนี้คือฉันก็หิวเองแล้วเนี่ย ป่วงเนาะ เนี่ยแล้วคือช่วงนี้ญี่ปุ่นแบบฝนตกทุกวันเลย ตอนแรกก็เนี่ยผัดไปเมื่อวาน เดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้ เพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะ ไปไปมาๆนู่นนั่งทำงานถึงเที่ยงคืนสรุปไม่ได้ออกมาจ้า วันนี้ก็คือต้องออกมาแล้วเนี่ย ไม่งั้นจะไม่ได้ทำแล้วนะเซอร์ไพรส์มงเซอร์ไพรส์แม่เนี่ย เนี่ยแล้วความจริงกะจะมาซื้อเนี่ยซื้อผักซื้อปลาอะไรเงี้ยเนาะ ร้อนๆเผื่อแม่เมาเครื่องมา สรุปก็คงไม่ได้ซื้ออะซื้อแค่ดอกไม้กับอะไร ก้อมๆแก้มๆแบบเล็กๆน้อยๆก็พอเนาะ ชีวิตก็ป่วงๆอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวก่อน เดินหาร้านดอกไม้แป๊บหนึ่ง ร้านดอกไม้ถูกๆตะกี้ว่าเห็นแวบๆนะ เป็นเหมือนร้านดอกไม้คุณตา อุ้ยเขากำลังทำอะไรอยู่ ร้านนี้ ฝึกกระดูกเหรอ หรือว่าอะไรเอ่ย เหมือนแบบผู้สูงอายุเต็มร้านเลยอะ เออเฮ้ยหรือว่านวดแผนไทยเห็นมีแบบรูปทงรูปเท้าอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แต่ว่าไม่กล้าส่องเยอะ เดี๋ยวเขาว่าเอา <laughs> โอเค โอ้แล้วข้างหน้านี้แบบขายอะไรเนี่ย ร้อนๆ ดูน่ากินมากอะ นี่ คุณยายขาย เท่าไหร่วะเนี่ย ฉันว่าเงินฉันไม่พอแน่เลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้อันนี้เขาขายอะไรกันเอ่ย เฮ้ยถนนที่นี่คือแบบ เพิ่งค้นพบเจอเมื่อครั้งที่แล้วอะเดินมาผ่านมาเล่นๆน่ะ แล้วมันดูแบบดูดิ มันดูเป็นหมู่บ้าน ดูเป็นชุมชนดั้งเดิมมากเลยเพื่อน เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ <laughs> รอบที่โม่ไม่ลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ เดี๋ยวโม่มาพาเพื่อนเที่ยว วันนี้ชีวิตมันป่วงค่ะ เดี๋ยวหาร้านดอกไม้คุณตาก่อน ก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆตลาดสดบ้านเราอยู่นะเพื่อน แบบเนี่ยใครใครจะขายอะไรก็ขาย ด้านนี้เป็นร้านขายรองเท้าเนาะ ส่วนด้านนี้จ้านี่ เขาขายอะไรเนี่ย ดูดิ local สุดๆ เนี่ย ลูกค้า ประจำก็คืออาม่า น่ารักมาก มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยใส่เสื้อกันฝนเนี่ย สนุกไหม มันก็แบบ แปลกตาดีอ่ะเพื่อนเป็นบรรยากาศที่น่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ ถึงว่าจะเฉอะแฉะก็ตาม คือก่อนหน้าเนี่ยเดินผ่าน อาม่านั่งบนวีลแชร์ แล้วก็มีหลานกำลังแบบเข็นฝ่าฝนไปเนาะ แล้วเผอิญว่าแบบฝนมันตกหนักแล้วร่มอ่ะ มันมีอยู่แค่คันเดียว อาม่าก็คือเอื้อมสุดแรงเลยเพื่อนเอื้อมอย่างเงี้ย เอื้อมอย่างเงี้ย เพื่อให้หลานได้เข้ามาอยู่ในร่มด้วยไง แล้วแบบมันเป็นภาพที่แบบ <laughs> ฉันเห็นแล้วฉันก็ขำนะ แต่มันก็น่ารักเด้อ เออ มันก็แบบเอเชียเนาะ เราก็จะได้เห็นอะไรที่แบบ ความผูกพันระหว่างครอบครัวอย่างเงี้ยอาม่ากับหลาน แต่ว่าถ้าไป เขาเรียกอะไร พูดในฝั่งของประเทศแบบประเทศอังกฤษ เขาเรียกอะไรต่างประเทศใช่ไหม ประเทศที่เป็นฝรั่งเนี่ย เออ จะไม่ค่อยเห็นหรอก เหมือนเขาแยกกันไปอยู่มากกว่าเนาะ หรือว่าเขาไม่มี culture ในการแบบ ดูแลคนเฒ่าคนแก่ที่แบบแน่นแฟ้นอย่างเราก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็คือเนี่ยคุณตา ก็คือมองอีโม่ใหญ่เลยตะกี้เดินสวนกัน คุณตาก็คงมองว่าเนี่ยจะคุยกับใครอยู่หรอ ออกนอกหน้ามากเลย ยิ้มหน้าแป้นแลนซะ หัวเราะคนเดียวอีกต่างหาก คุณตาก็คงงง คุยกับเพื่อนในจินตนาการอยู่ค่ะตา อ๋อ นี่ไงเจอแล้วร้านดอกไม้ นี่จ้า แล้วคือแบบเนี่ย ร้านมัน local มากเพื่อนเห็นปะ ฉันจะซื้ออันไหนให้แม่ดีเนาะ อืม อืมอันนี้น่ารักไหมเนี่ย ถูกด้วยนะ หรือว่าฉันควรจะซื้อดอกใหญ่ให้มันแบบอลังการหน่อย ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่ง ดูเจ้าของร้านไปพลางๆคุณตาน่ารักมาก ฉันว่าเอาอันนี้แหละเนาะ น่ารักดี นี่ ให้
はい、250円。
อืม หาตังค์ก่อน ชึบ
これカメラなの？
งาม คาเมลาย
カメラ。ちょっと待って。
อืมありがとうございます
あ
อ๋อ
あ、はい。
ありがとうございます
はいな。
Flower for my mother.
え
For my mother. อ่ะ just second, just second.
わかんない。言葉がわからない。
<laughs> Google Translate
ああ、うん。
แป๊บหนึ่งนะ เอิมเฮ้ยอยากคุยกับเขาอะโอ้เน็ตไม่มีหรอ ก่อนหาก่อน English to Japanese. I brought a flower for my mother. Tomorrow she will come visit me in Japan. And then
明日日本に遊びに来る母に花を持っ
ここ置いてみて。これここ置いて。
อ่า
見るから。
อ่า <laughs> อ่า
明日日本に遊びに来る母に花を持ってきました。
ああ、そうだな。
อ่าเนี่ยありがとうございます
ああ、そうだな。これ、かわいい。
かわいいโอ
うん、これ、綺麗、綺麗、綺麗。
เออคุณตาชมว่าかわいいありがとうございます
うん、はい、はい、どうも。
เออน่ารักอ่ะ เนี่ยไม่แพงเลย250เยน ประมาณเท่าไหร่อ่ะเนี่ยประมาณ60บาทเพื่อนเนี่ย <laughs> คาวาอิอ่ะ เราจะเอามือไหนถือก่อน อย่างนี้ได้ไหมเอออย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ เออโอเค แล้วจะมีอะไรแบบ พอกับตังเศษตังน้อยๆของโมบ้างไหมนะ วันนี้คือเป็นคนจนน่ะ แต่ว่าหิวแล้วอะแป๊บนึงนะ ขอนับเศษเหรียญก่อน เผื่อมันจะมีอะไรให้แบบเผื่อเศษเหรียญจะพอรองท้องฉัน เดี๋ยวแบบพักก่อนเพื่อนขอนับเศษเหรียญก่อนตั้งดอกไม้ไว้ตรงนี้ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้10เยน10เยน40 50อันนี้เท่าไหร่100เยน150อ๋อ150 155ทำไมวันนี้ฉันอนาถาจังเลย155เอ่มรวมกันไปเท่าไหร่เนี่ย255หมดแล้วโบเบ มันจะมีอะไรที่แบบรับสแกน QR code ได้ไหม เพราะว่าฉันก็สามารถใช้แอปจ่ายได้เนาะ แต่ว่าแบบถ้ามาเตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามาตลาด local อย่างเงี้ย มันต้องเตรียมเงินแบบเตรียม cash มาให้ดีๆอะเนาะเพื่อน เพราะส่วนใหญ่เขาไม่น่าจะรับกันอะเดี๋ยวลองไปหาดูอะไรแบบที่เขา <laughs> รับ QR code ก็ได้ว่า ไปสู้ๆ อยากกินข้าวก็ต้องสู้เขา นี่ดูดิ ร้านมันเหมือนแบบตลาดบ้านเราเลยอะเพื่อน เออ ดูดั้งเดิมสุดๆ หรือว่าฉันควรกินกล้วย <laughs> ไม่เอาอะลองดูอย่างอื่นดีกว่า เข้าไป กันฝนต่อกล้องเบลอแล้วเนี่ย เช็ดก่อน ถนน local มากกับเพื่อนชอบ แล้วคือแบบไม่ว่าย่านไหนย่านไหนนะก็ต้องมีปาจิงโกะในชุมชนเนาะ เหมือนมันแบบกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเขาไปแล้วอะ เฮ้ย จะมีอะไรให้น้องกินหรือไม่ อ๋อร้านนี้ก็เหมือนร้านชำเพื่อนเนี่ยดูดิ โคตรน่ารัก หรือว่าอันนี้ดีข้าวกล่อง มะเขือม่วงนี่เหรอ ขอเดินดูอีกนิดนึงดีกว่า แบบเพื่อนได้ยินเสียงประกาศเสียงตามสายไหมเออเนี่ยเหมือนบ้านเราเลยเนาะแบบไม่รู้ที่กรุงเทพมีไหมแต่ว่าที่ต่างจังหวัดอะตอนเย็นๆอะผู้ใหญ่บ้านเขาจะมาประกาศเสียงตามสายแล้วก็แบบเชิญชวนพี่ๆน้องๆแบบ วันนี้เขาจะมีงานบุญอีกวันนึงเขาจะมีงานศพเนาะเขาก็จะประกาศให้รู้แล้วแบบเฮ้ยอารมณ์มันได้มากเลยอะเพื่อน มันเหมือนแบบเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้เรียนรู้วิถีชีวิตเขาด้วยอะ เออ อันนี้อะไรเอ่ย จะกินได้ไหมนะ ไก่ทอดนี่หรอ อ๋อ นี่ไงเนี่ยอาม่ากับหลานที่ฉันว่าเขาเป็นหลานหรืออะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> คนเนี้ยแหละเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเนี่ยพี่โมบอกว่าโคตรน่ารักตะกี้อาม่าคือ ไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้เปียกด้วยก็เลยแบบเนี่ยยื่นลมไปสุดแขนเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้สงสัยแบบโอเคเปียกก็เปียกไม่เป็นไร อ๋อหมดแล้วหมดสายถนนละ อ๋ออันนี้อะไรของเขาอะดูแบบน่ากินจังเลยอะ ตังค์ฉันจะพอไหมเนาะ เท่าไหร่เอ่ย390คืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนขอนับตังค์ก่อน <laughs> อุ๊ยอย่าเพิ่งกดดันนะคุณป้าหนูขอนับตังค์แป๊บนึง จะพอไหมเนอะ เฮ้ยตะกี้เท่าที่นับมันไม่พอนะ390มันเกินงบอะเพื่อน เขาไม่รับเพแน่เลยว่ะ <laughs> อยากกินน่ะไม่เป็นไรวันหลังมาใหม่ก็ได้ โอ้ <laughs> สรุปว่า เอาไงดี เป็นไรกลับบ้านก็ได้เพื่อน ไปผัดหมูผัดผักที่บ้านเรากินเนาะ ไม่ได้กินวันนี้เดี๋ยววันหลังมาใหม่ก็ได้ <laughs> โอเคจ้า ไปกลับบ้านกัน นี่แถวนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนชุมชนที่ติดตลาดตะกี้เลยเนาะที่โมพาไปเดิน นี่มีที่ให้จอดรถบรรทุกด้วย เขากำลังเก็บของ อันนี้น่าจะเป็นกล่องโฟมที่เขาเอามาใส่ผักใส่ปลาขายที่ตลาดนะเพื่อน โหดูดิ เขากำลังบรรทุกเก็บเนาะ เตรียมเอาไปส่งคืน น่ารักดีนะ เอออยากอยู่บ้านแถวนี้เหมือนกันนะเพื่อนดูดิ บ้านโคตรสะดวกสบาย อยู่ใกล้แบบตลาด อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ไม่ต้องฝ่าดงแบบเดิน <laughs> 15 นาทีมาเหมือนที่บ้านฉัน แล้วตอนนี้ก็คือเนี่ยหมวกหลุดอีกแล้ว โอ้ห่วงเนาะชีวิตน้องโง่บ้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ โคตรเขียวโคตรชุ่มตา ดอกไม้เต็มไปหมด โอ้ ดูบ้านนี้มีที่ด้วยดูดิ สวนเขา แต่ว่าที่นี่บ้านที่ญี่ปุ่นแบบบางหลายๆบ้านโมก็เห็นว่าเขาไม่มีรั้วเนาะ เออ นี่ติดติดกัน อันนี้เป็นบ้านที่มีรั้วเขามีพื้นที่ด้วย แบบนี้คือถือว่าเป็นบ้านคนรวยใช่ไหม ดูดีอยู่นะ ดูดิ มีไม้ด่งไม้ดัด เออ แบบ เหมือนดูดีกว่าบ้านทั่วไปอะเพื่อน นำเพื่อนเที่ยวไปเลย เที่ยวกันไปในตัวเนาะจนกว่าโมจะเดินไปถึงบ้าน ตอนนี้โมก็ยังอยู่ในโตเกียวเนาะ แต่เพื่อนก็จะเห็นว่าแบบเนี่ย เขาก็ยังมีรถจอดตามบ้านอยู่นะเพื่อน ขนาดแบบขนส่ง Public Transport เขาดีขนาดนี้แล้วอะเออ แปลกใจไหม เอ้ยนึกว่าคนส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบ Public Transport เนาะ ใช้แบบรถไฟฟ้าใช้รถเมล์แต่ว่า เออ มีหลายบ้านที่มีรถเยอะอยู่นะ นี่จ้า อันนี้คือซอยนะ ที่โมเดินทะลุไปที่ตลาดเนาะ ตลาดก็คืออยู่สุดทางตรงนู้นเลย เนี่ยดูดิ local มากเลยอะเพื่อน นี่ก็อีกคนหนึ่งที่แบบว่า เนี่ย เหมือนเขากำลังเข็นของ เข็นกล่องโฟมกลับไปเก็บเนาะ น่าจะเป็นแบบขนไปขายที่ตลาดอะแล้วก็ขนกลับไปเก็บอะ ที่ไหนสักที่หนึ่งแถวนี้ ดีนะเพื่อนที่แบบว่าถึงแม้ว่าฝนตกอ่ะ <laughs> มันเฉอะแฉะแหละแต่ว่ามันไม่หนาวมากมันยังแบบมีชีวิตรอดได้อยู่เนาะถ้าแบบว่าทั้งฝนตกแล้วก็หนาวนี่คือนึกสภาพตัวเองไม่ออกเลยนะว่าแบบ มันจะแบบแย่แค่ไหนเงี้ยมันต้องสั่นมากๆแน่เลยอะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบเนี่ย <laughs> ยังสามารถพูดกับเพื่อนได้อยู่ พูดไปยิ้มไป <sighs> ดีดี เพราะช่วงเนี้ยก็เป็นหน้าร้อนของญี่ปุ่นเพื่อน ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกออกผลเนี่ยดูดิ ว่าน่ารักดอกอะไรไม่รู้เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยเนี่ย ใหญ่มาก เนี่ยแล้วดูด้านเนี่ยเพื่อน ชื่นใจเนาะ เนี่ยอย่างที่บอก เขายังมีที่ให้รถจอดอยู่นะ แล้วแบบเนี่ยเพื่อนดูดิ แต่ละบ้านก็คือเนี่ย นี่คือเดินผ่านไปยังไม่ถึง1 นาทีเขาก็มีรถเป็นของตัวเองแบบ แต่ละหลังแต่ละหลังอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ย แปลกใจเนาะ มีที่ให้จอดรถตรงนี้เลยจ้า <sighs> ดีจังเลยเพื่อน สดชื่นมากเลยอะฝนตกเนี่ย แต่คือตอนนี้คือขากางเกงคือเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย <laughs> ชุ่ม ชุ่มทั้งสองด้านจ้า <sighs> ความจริงแบบในอนาคตอะ ถ้าสามารถอยู่ญี่ปุ่นได้เกิน1 ปีอะแอบอยากย้ายมาอยู่แบบเป็นอย่างนี้แล้วนะเนี่ย เป็นหลังเป็นหลังอย่างเงี้ย ไม่อยากอยู่คอนโดละ กลัวเรื่องน้ำรั่วซึมอีก อย่างคลิปที่แล้วที่โม ฉายเพื่อนดูใช่ไหม มันปวดใจมากเลยนะ แล้วเรายิ่งแบบอยู่ชั้นสูงๆอย่างเงี้ย น้ำรั่วทีนี่คือ โอ้โห ชีวิตนี่คือบรรลัย เขาขับรถดีดีเพื่อน รถคันใหญ่นะ แต่ขับในซอยแล้วแบบ ขับช้าๆอย่างเงี้ย คือคนที่เดินข้างทางแบบโมคือ ไม่เปียกเลย ดูดิ เนี่ยคันนี้ก็ขับมา ไม่เปียกเลย ขับดีมาก ตรงนี้ก็คือเป็นย่านชุมชนอีกซอยหนึ่งเนาะ ตะกี้เป็นซอยตลาด ซอยนี้ก็คือโมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบอารมณ์ เหมือนร้านค้า แล้วก็มีร้านอาหารที่เป็น local ด้วย อย่างนี้จ้า นี่ อันนี้ก็คือร้านอาหารเพื่อน โคตร local โคตร authentic ดูข้างในจะเปิดให้ดู นี่ ดูดิ มีหนังสือการ์ตูนให้อ่านด้วย ยังไม่กล้าเข้าอ่ะ ความจริงอยากเข้าร้านอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่าแบบ สื่อสารกันลำบากอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเข้าร้านอาหารพวกร้านอาหารเชนมากกว่าเนาะ เพราะว่าจิ้มจิ้มในหน้าจอแล้วก็ จบเลย เอ๊ะเราจะไปทางไหนก่อนดี จะไปแยกนู้นหรือไปแยกนี้ เราไปแยกนี้ดีกว่า เออ เราไปแยกนี้ดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวรถเขาจะเลี้ยว เดี๋ยวก่อนรีบเดินก่อน เดี๋ยวเกะกะเขา นี่จ้า มีร้านขนมด้วย แต่เหมือนเป็นแบบร้านขนมของอินเดียเพื่อนเพื่อนเห็นปะ นี่ ตะกี้ตอนเดินผ่านมาตอนเช้าอ่ะ เห็นพวกรถกระบะมาขนส่งของเข้าไปในร้านนี้ ดีเนาะ แบบคนอินเดียเขาก็มาตั้งรกรากที่นี่แล้วเขาก็แบบ เออ มีลู่ทางทำมาหากินอย่างเงี้ย <sighs> เลิศเลิศปรับตัวเก่งมาก เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะ ของประเทศอะไรเอ่ย คล้ายๆเหมือนของ อ้อ นี่ไงอินเดียจ้า เห็นป้ายไหม นี่ อินเดียเนาะ เนปาลี อินเดียเนปาลอย่างงี้ใช่ไหม อะไรอะ take out ก็ได้เนาะ แล้วคือราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ เฮ้ย เดี๋ยววันหลังมาลองดีกว่า โมลืมบอกไปว่าคือย่านเนี่ยมันเป็นย่านแบบ เป็นย่านของคนอินเดียด้วย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เบรกก่อนนี่ ด้านหลังเป็นออนเซ็นด้วยจ้า เดี๋ยวข้ามถนนพาไปดูแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวไว้วันหลังพาแม่มาแช่ออนเซ็นด้วยกันดีกว่า เปิดตั้งแต่เนี่ยเพื่อนเห็นปะ กี่โมงอะ 3 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งจ้า และนี่คือภาพข้างในสระเนาะ เฮ้ย น่าแช่มากอะ เนี่ย ดีอะ แล้วคือแบบเนี่ยใกล้บ้านมาก ห่างบ้านเดินจากบ้านมาประมาณ 10-15 นาที ก็ถึงตรงนี้ละ <laughs> มันเคยเพื่อนมาที่ญี่ปุ่นกัน แล้วเพื่อนพาพ่อกับแม่มา เพื่อนได้พาเขามาแช่ออนเซ็นบ้างไหม มันอาจจะดูแบบตลกตลกประหลาดประหลาดเนาะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่เพื่อนรู้กันดีใช่ไหมว่ามันต้องแก้ผ้าแช่เนาะ เขินไหมเขินนะ ตอนแรกโมก็แบบลากแม่มา แม่ก็คือไม่ยอมมา ไม่ยอมมา แล้วโมบอกว่าเออ ถ้าเกิดว่าต้องแช่ลูกเดินนำหน้าก็ได้ ลูกจะไม่แอบมองก้นแม่อย่างนี้เนาะ <laughs> ชีก็ยอม นี่ข้างหลังนี้ เป็นร้านขายพวกแบบเบาะรองนอนนะเพื่อน เก่าแก่มาก ดูดิย่านเนี่ย ขายฟูกนอนเบาะนอน โอ๊ยหลบรถแป๊บนึงนะ ย่านนี้มันน่ารักดีเนาะ แต่ทำไมแบบฉันเพิ่งเคยมา โมแทบจะไม่ได้สนใจเลยอะ เออ อยู่ที่นี่เกือบเดือนละ ไม่เคยมาเดินเต็มๆขนาดนี้แบบ เดินแบบ full version อะ เออ โอเค นี่ก็ใกล้จะถึงทางกลับบ้านแล้วเพื่อน นี่เนาะ เป็นซอยเดิน กลับบ้าน ดูดิ บ้านแถวนี้ เป็นไงบ้าง มีแป้นบาสอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นเปล่า เอ๊ะ น่ะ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  เออ น่ารักมาก ดูดิ เหมือนแบบ บ้านในการ์ตูนเลยเขาตากผ้าข้างบน <laughs> ถนนในซอยญี่ปุ่นก็อาจจะขรุขระนิดนึงนะเพื่อน เวลาเดินก็ต้องดูหน่อย อ๋อ มันอาจจะเป็นเพราะว่ารถ10 ล้อเขามาวิ่งอย่างนี้เปล่าวะ มันถึงเละอย่างเงี้ย แต่แป๊บนึงฉันยังข้ามไม่ได้ เพื่อความปลอดภัย รอก่อน เออ โอเค ก็เนี่ย เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงบ้านละ เดี๋ยวโมก็จะไปหาอะไรกินละเพื่อน วันนี้กลับบ้านดีๆนะ คลิปอาจจะสั้นหน่อยขอโทษนะจ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำคลิปให้ยาวขึ้นจ้า ไปละ จุ๊บจุ๊บ